Here we go อ้าวโห
Here we go ครับโอ้ยกว่าจะจบกันได้
แล้วมาพบ
มหากาพย์อีซัก
ไม่ โอเค อีซักจบไปไม่อยากพูดถึงอีซักเดี๋ยวเขาแยก EP ออกไปเลยคราวนี้เรามาพูดถึง
โอเค
นักเตะใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มในตลาดพรีเมียร์ลีกมันดีกว่า
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยตลาด Transfer market ได้จบลงแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ในทีมที่ใหญ่ๆที่เราคัดมาเนี่ยเป็น3ทีมแรกเนี่ยคือทีมที่เป็นหัวตารางเลยเรามาดูกันว่าฟอร์ม3ทีมมี ลิเวอร์พูลอ่ะตัวเป้งเลย
อ่า
อาร์เซนอล
แล้วก็เชลซี
เชลซี สามทีมนี้การเสริมตัวนักเตะเป็นยังไงและก็ตอนนี้ฟอร์มดีและจุดแข็งจุดอ่อนของ3ทีมนี้เป็นยังไงเรามาดูครับกับเก๋าหลังเกม False 9อ่ะสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมเจอกันแล้วยินดีด้วยนะพี่นะ
<laughs> อ่าครับก็ ทีมเงินถุงเงินถัง
โอ้ยรวยไปยังไหนก็เอาลิเวอร์พูลใช่ไหม
<laughs> Liverpool ครับ
เอา Liverpool ก็ล่าสุดได้ปิดดีล Alexander Isak ไป130ล้านปอนด์
อ่าครับประมาณ130 ล้าน
ก็คือมี125บวก add-on 5ใช่ไหม
อ่าครับ
ทีนี้เนี่ย ดูจากหน้าเสือ squad ของลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกว่า full option หรือยัง มีอะไรที่เต็มจุดเพราะว่าเราไปร่วมมาร์เกฮีไม่ได้มา
ขาดเซนเตอร์แบ็กนี่แหละครับก็คือขาดไปตัวเดียวดันล่มนาทีสุดท้าย เขา
ล่มเพราะอะไร
พา พาเลทเขาหาตัวแทนไม่ทัน
อ๋อเหตุผลคือพาเลทหาตัวไปแทนไม่ทันทีนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเสีย
อ่า ใช่
มาร์เกฮีในหน้าหนาวเลยไหม
ก็ลิเวอร์พูลน่าจะปิดดิวให้ได้ภายในหน้าหนาวก็อาจจะยอมเสียตังค์แต่ก็ราคาน่าจะโดนกดลง
โดนลงไปอีก
อืม
โอเคเราพูดถึงนักเตะใหม่ใน3ทีมที่วันนี้ที่เกิดไปก็คือเริ่มจาก Transfer Market ภาพรวมแล้วกันเอาเริ่มต้นจากลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยที่เราทราบกันคือว่ามีการปิดหลายตัวเลยประมาณ 5-6 ตัวนะ
ก็อันนี้ครับก็คือนักเตะขาเข้าเขามีประมาณ9ตัวหลักๆก็มีอีซัก
อืม อืม อืม
มี Florian Wirtz
อืม
มีอีเกติเก้
อืม
มี
ฟิมปง
ปิมปงเคอร์เคส
อืมอืม
แล้วก็ลีโอนี่เด็กดาวรุ่ง
อืม ไหวไหมตัวนี้เอาเริ่มต้นไอ้ตัวนี้เลย
อ่ะ เอามาปั้นก่อน
อ๋อใช่
เพิ่ง 18เพิ่ง 18
คือไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวแทนฟันได้ในอนาคตแหละใช่ไหมอืม
ใช่ใช่เพราะสูงใหญ่ด้วย
อืม
ครับแล้วก็มีโกสำรองมาบาดาชีวี
ก็นี่ก็เป็นตัวตายตัวแทนไอซอนเบเกอร์อีกทีนึง่
อาริซง ใช ครับก็มีใคร อะไรอามินเปซี่ครับแล้วก็มีเด็กอีกบิวไลท์
อืม
ครับก็เข้ามา9ตัว
ซึ่งมา9ตัวเนี่ยขาออกก็จะมีไม่ได้เยอะมากเพราะเราที่รู้ๆกันคือขาออกมีเอเลียตเพิ่งไปล่าสุดเลย
เอ เอเลียดเพิ่งไปครับ
เออ
ขาออกก็มีรูเบนดิอาสเอ้ยไม่ใช่รูเบนดิอาสลุยดิอาส
เลยดิอาร์
ครับมีดาวินนูนเยส มีคอนซ่ามีเบนโดกมีเคเรเฮอร์มีไทเลอร์มอร์ตัน แล้วก็มีเทน
เทรน
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
โอเคคือภาพรวมประมาณนี้แต่ หลังจากที่พรีเมียร์ลีกสตาร์ทไป3เกมแล้ว
อืม
พอใจกับนักเตะใหม่ไหม
ก็พอใจครับแต่ก็ยัง ก็อย่างที่ว่าดิวล่มไปนิดเดียวเสียดาย
แค่เกฮีตัวเดียวผมว่าโคนาเต้เอาอยู่อะคือด้วยฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูล3เกมที่ดูมาดูทุกแมตช์นะคือลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ระวังตัวเมื่อเจอทีมใหญ่
อ่า อ่า
อย่างเช่นล่าสุดที่ผ่านมานี่เจออาร์เซนอลคืออย่างน้อยเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้ปุ่มบ่ำบุกนะเป็นใช้ possession base เลยครองเกม
ใช่ใช่ ก็ คือต่างคนต่างระวังกันเองทั้งอาร์เซนอลทั้งลิเวอร์พูล
อืม อืม
อาร์เซนอลก็กะจะไปหากินกับลูกคอนเขา
เออเออเออ
แต่ก็โดนลิเวอร์พูลแก้ทาง
อ่า
หน่อย
มันดูง่วงนิดนึงนะแต่ว่ากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ย
ๆใช่
มีทีเด็ดทีขาดในลูก set piece ลูกตั้งเตะที่แก้เกมมาดีแล้วก็ทำได้ดีกว่าในลูก free kick ของวอสไลน์
ใช่โอ้ลูกนั้นน่าจะเป็นลูก สุดสวยประจำเดือนประจำสัปดาห์
ได้เลย ได้เลยเพราะว่าผมว่าสปอร์ตไลน์เนี่ยก็ที่เตะครั้งที่เจอที่มันกัปตันทีมฮังการีใช่ไหมเขาก็เล่นลูกนิ่งมาโดยตลอดซึ่งลูกนี้ก็อาจจะเป็นลูกซ้อมที่เขาทำได้โดยตลอดเหมือนกันในการซ้อมซึ่งเอามาใช้ได้จริงแล้วมันก็สามเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ อืม แต่ก่อนเขาอยู่ภายใต้เงาของอีกคน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เตะสักที
เออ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 พอทีนี้
พอตอนนี้ไม่มีละ
มีโอกาสแล้วใช่ไหมก็ทำได้
มีโอกาสก็ทำได้
ซึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยมันต่าง diff กันตรงนี้นะเพราะว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลมันก็คือเอาพูดง่ายๆคือเป็นทีมขั้วแชมป์กันแหละแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลไปเก็บอาร์เซนอลได้ตอนนี้มันเหมือนกับไปกลับหรือเปล่า
อืม
แต้มที่เหลืออยู่
ก็ ก็เหมือนได้เปรียบไปก่อนในนัดแรก
อืม
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่บ้านอาร์เซนอลอีกทีหนึ่ง
อืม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 พูดถึงอาร์เซนอลนิดนึงข้ามไปอาร์เซนอลเลยอาร์เซนอลเนี่ย
อ่า
การเสริมทัพของเขาเนี่ยก็เรียกว่าน่ากลัวนะ
ก็ดีครับ
ดีดีเลยแหละแต่ว่าการเสริมทัพของเขาเท่าที่ผมมองคือเขาเสริมด้วยราคาที่ไม่ได้โอเวอร์เหมือนลิเวอร์พูล
อย่าง อืม
เสริมจุดที่คิดว่าต้องแก้แต่ว่าก็ไม่ได้มองว่าไอ้ตัวนี้จะเป็น
ใช่
long term เลยแก้เป็นจุดต่อจุดไปอาร์เตต้ามองงั้น
อ่า ก็เข้ามารายหลักๆเขาก็มีเคียวเซเลส
อืม
มี เอเซ่มีซูบิเมนดี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
มีมาดูเอเก้
ครับ
มีนอร์กาดแล้วก็ประตูสำรองอย่าง
อืม
เกปา
ถูกทีเนี้ยไอคนที่เล่นแล้วมากำลังปรับตัวอยู่คนแรกเลยคือ Viktor Gyökeres
อืม
เป็นยังไงคนนี้
ก็ฟอร์มเขาก็มาเด่นใน week สองเนาะ
อ่า
แต่ก็
แล้ว week สามเจอลิเวอร์พูลหายแล้ว
ใช่หายเงียบอ้าวไม่ต่างกันอีเคติเก้ก็หายเหมือนกัน
อ่ะ หายเงียบ คือก็ทุกคนอย่างที่เจอกันเนี่ยก็ผมพยายามดูนะว่าไอ้กองหน้าสองคนเนี้ยทั้งอีคิเก้กับอีคิเวเลสอ่ะมันจะโดดเด่นได้ไหมปรากฏว่า
อืม สรุปหายเข้ากลีบเมฆทั้งคู่
<laughs> เพราะว่าเกมรับของพรีเมียร์ลีกมันเคี่ยวอ่ะมันเป็นเกมเร็ว
มันใช่ใช่
ซึ่งมันต่างจากลีกที่เขาเคยเล่นมาอย่างมุนเดสหรือไอ้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมันมีความเร็วที่น้อยกว่า
อืม
ใช่ไหมการพลิกบอลการ turn บอลการเข้าหาประตูเนี่ยไอเนี้ยมันมีเวลาน้อย
speed เกมพรีเมียร์เขาหนักหน่วงกว่าและเร็วกว่า
อืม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 
เขาอาจจะแบบยังค่อยๆปรับตัวกัน
ครับ
แต่ก็ดูละน่าจะเกิด
อืมน่าจะเกิดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วไอ้ตัวอย่างสมมติว่าไอ้จังหวะที่มันเจอลิเวอร์พูลเนี่ย กิลเคเลสเนี่ยมันมี game time ที่ไม่ก็เยอะแหละแต่คนที่สนใจมากที่ลงแล้วคิดว่าจะเติมเต็มอาร์เซนอลได้เลยคือเอเซ่เป็นไงคนนี้
อืม เอเซ่เขาก็จี๊ดมาตั้งแต่ตอนอยู่พาเลซแล้วนะ
ผมว่าเป็น key man นะ
อ่าไม่แล้วเขาก็มีประสบการณ์พรีเมียร์มาละ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยคือ ด้วยว่าเพิ่งย้ายมาด้วยแหละ
อ่าจังหวะกับเพื่อนอาจจะยังไม่ลงตัว่เท่าไหร่แต่คือลงมาพร้อมโอเดการ์ดในช่วงครึ่งหลังผมว่ามี
ก็เลยแบบ ใช
impact เลยนะ
อืมแต่ก็
มี impact เลย
match fitness เขาอาจจะยังไม่พร้อม
ครับ
ครับเขาก็เลยมี
ใช่
time เอ้ย game time ประมาณนั้น
ก็ให้โอกาสเขาหน่อยว่าหลังจากเนี้ยเอาไปอยู่ที่อาร์เตต้าแล้วก็ไปวางตำแหน่งคือเอเซ่น่ะเล่นได้หลายบทบาทจะปีกซ้ายแทนมาร์ติเนลลี่ก็ได้
แต่ ใช่ อืม ใช่
จะเล่นตรงกลางคู่โอเดการ์ดก็ได้แต่ว่าการเล่นตรงกลางเนี่ยมันก็อาจจะนิดนึงเพราะว่าโอเดการ์ดเอเซ่ดูแคนไลท์ชูเบเมนี่ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อืม ก็คือจริงๆอ่ะผมว่าเขาซื้อมารอ
อืม
เปลี่ยนแทนมาร์ติเนลลี่แหละ
อืม อืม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 
เพราะมาร์ติเนลลี่คือแบบ
อืมมีโอกาสสวนกลับเป็นลูกคือเก่งในลูกสวนกลับใช่ไหมเลี้ยงอย่างเดียว
เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวเลย
เลี้ยงตะลุยขึ้นมาข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ได้มีการ cross มาให้เพื่อนหรือไม่มีการแบบ
<laughs> ใช่
รูปแบบอื่นๆมันน้อยเกินไปใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
กลายเป็นว่าโอเคเอเซ่อาจจะมายกระดับทางด้านซ้ายของอาร์เซนอลก็ line up แล้วก็อาจจะประมาณนั้นเลยว่าเอเซ่ไปแทนมาร์ติเนลลี่และขวาซาก้าเหมือนเดิมกลาง3ตัวอย่างเหมือนเดิม
อ่า ครับ
ทีนี้เอาพูดถึงอาร์เซนอลในตัว
แต่ทีม
long term นิดนึง ข้อเสียของอาร์เซนอลตอนนี้คิดว่ามีอะไรบ้างที่มันควรจะ ที่มันสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้อะ
ก็ ถ้าจากที่มุมมองนะ
ครับ
ก็คือ ด้วยแบบ passion เขาได้แหละ
อืม
ก็คือแบบอ่ะ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยๆคือแมตช์ไหนถล่มหนักก็ถล่มหนักเลย
อ่า เออ
คือแมตช์ไหนไม่ออกเขาก็แบบเงียบ
อ่า เงียบ
เงียบกริบ
อย่างเกมลิเวอร์พูลเนี่ยมันควรจะอย่างน้อยคือผมเข้าใจอาร์เตต้านะอาร์เตต้าอาจจะมายันเสมอ
อ่าใช่คือเขาก็คงคิดว่าเสมอก็ไม่เสีย
ถูก
อืม
อืม
มาเสมอได้ในบ้านลิเวอร์พูลได้
ใช่แล้วก็ไปค่อยเอาคืนใช่ไหม
ใช่ก็เดี๋ยวค่อยไปเอาคืน
แต่มาเจอโป้งเดียวแล้วเอาคืนไม่ทันไง
ใช
มันเล่ยกลายว่าอ้าวเฮียผิดแผนหมดเลย
ก็คือเกมใหญ่มันก็น่าจะวัดกันตรงนี้แหละว่าแบบ
ใช่
ใครปิดบัญชีได้แค่จังหวะเดียวจบเลย
เออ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 จริงก็มองกันไปว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็พลาดท่าไปแล้วล่ะแต่ว่าต้องดูยาวๆเนาะพรีเมียร์ลีก
อืม
long term มันอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้
มัน ใช่ใช่เพราะมันเพิ่ง3 เกมเอง
ครับผม
ยังเหลืออีกตั้งอีก35 เกม
อีกทีมนึงทีมนี้โอ้โหก็เรียกว่าแชมป์สโมสรโลก
แต่ทีมเนี้ยน่ากลัว
เหรอเพราะว่า
อ่า เสริมทัพน่ากลัว
โอ้โหเขาเสริมกระจายแต่เขาเสริมเด็กไง
ใช่
ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ประสบการณ์3แมตช์ที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่แย่นะ
ไม่แย่ชนะสองเสมอหนึ่ง
ไม่แย่ โอเคเอามาพูดถึงเชลซีบ้างเชลซีเป็นไง
อืม เชลซีก็เสริมตัวดีครับ
ครับ
เชลซีก็เนี่ยได้กองหน้าอย่าง Joao Pedro มาระเบิด
ระเบิดเลย
อ่าใช่
เลี้ยงดีแลบเจ็บไปเลย เจ็บเลยวิ่งปุ๊บเจ็บปั๊บเลยโอ้ยแล้วก็มีคิเทนมาใช่ไหมคิเทนมา
เฮ้ย คิเทน มีแบ็คก็ใครนะฮาโต้อ่า
เอสตาโววิลเลียนตัวทีเด็ดตรงนี้
อ่า แล้วก็มีแจ็คสันออกไป
แจ็คสันออกไปให้บาเยิร์นเรียบร้อยใช่
อืม แล้วก็มี Garnacho ที่เพิ่งได้มาอีก อืม
พูดถึงภาพรวมของเชลซีตอนที่ไม่มี Garnacho 3แมตช์แรกเป็นไงบ้าง
ก็ ถือว่าเขาเล่นดีนะครับก็คือในสามแมตช์แรกเนี่ยก็คือเชลซีอ่ะเกมลุกดูดีดูน่ากลัวเลยเขาสามารถทำเกมบุกได้โดยเฉพาะ
ครับ
Joao Pedro Joao Pedro นี้จี๊ด
คือจังหวะ ตั้งแต่สโมสรโลกนะ Joao Pedro เล่นในตำแหน่งเขาต้องมีพื้นที่เขาไม่ควรจะมาเล่นตัวบนซึ่งเขาก็เห็นว่านัดหน้าสุดเนี่ย
อืม
Joao Pedro ถอยลงมาแทนพาเมอร์ซึ่งเจ็บไป
ใช่
แต่ Joao Pedro ก็สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นและจังหวะลูกเตะมุมก็ไม่คิดว่ามันจะหม่งได้ก็เสิร์ฟหม่งได้
ใช่
มันกลายว่าเอ้ยลูกทีเด็ด Joao Pedro มีนี่หว่าไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียว
เป็นเป็น เป็นเหมือนจมูกดีเออ
จมูกไวใช่ใช่
จมูกไวแบบอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วย
แล้วก็การเคลื่อนที่ไปกับเพื่อนการ link up กับเพื่อน play ต่างๆเนี่ยแล้วก็การลิงก์ในตัวเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีของจาเปโดอยู่แล้ว
ใช่ แต่ทีเนี้ยผู้จัดการทีมเขาจะเอาไงละพอขาดพาเมอร์ไปสองเกมเฮ้ยเกมแม่งดีว่ะ
ก็นี่ไงก็ต่อเนื่องเลยเอาจาเปโดไปเล่นตรงกลางแล้วเดี๋ยวหยับมาไม่อยู่เดี๋ยวก็หาใครมาตรงข้างบนแทน
เออ เอ้าแล้วพาเมอร์ล่ะ
ก็เดี๋ยวไว้ก่อนเพราะว่ามีพาเมอร์ไม่มีพาเมอร์มันเห็นไงว่า
<laughs> อ่าใช่
บอลมันฝ่าวที่พาเมอร์มากเกินไปไหมพอเอสตาโววิลเลียนมาปุ๊บมันกลายว่ามิติในเกมรุกมันมากขึ้นมีเนโต้มาอย่างเงี้ยมันคือแบบ
อ่า ใช่ เนี่ยก็คือปัญหาหนักใจของผู้จัดการทีมละ จะเอาพาเมอร์ออกก็ senior
ใช่ใช่แล้วก็เราให้เบอร์10เข้าไปแล้วแล้วไม่ให้เขาเล่นเดี๋ยวเขาว่างงแงย้ายทีมฟรีดอม
อืม ใช่ งอแงเนาะใช่
แบบ
เฮ้ย
<laughs> เอาฟรีดอมมาอีกตัวนึง Garnacho นี่มาแล้วจะเล่นได้ไหม
ใช่ ฮะ
มาแล้วจะเล่นได้ไหม
ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นได้นะย้ายออกจากทีมนั้นเล่นดีทุกเกม
<laughs> จริง
<laughs>
ก็ไม่แน่ก็เชลซี อาจจะเล่นดีใน long term แต่ก็ไม่รู้ว่าประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกจะสู้อาร์เซนอลกับ
ก็ก็
Liverpool ได้ไหมใช่ไหม
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะยืนระยะได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะโดยปกติก็ที่เห็นมาก็คือก็มี peak ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็ลง
เดี๋ยวถอยแล้วก็ขึ้นมาใหม่ท้ายฤดูกาลเป็นยุคทีเชลซี cycle คือตรงกลางจะถอย
ใช่ ใช่ใช่ขึ้นขึ้นลงลง
และอย่างนี้ผมให้จานตัดเกรดหน่อยดีกว่าตัดเกรดการซื้อขายนักเตะ3ทีมแรกก่อนลิเวอร์พูล
คือ
A B C
ผมให้เอเลย
อวยเปล่า
ไม่อวย
A นะเพราะว่าโอเค
ให้9 เต็ม 10อ่ะให้
9เหมือนกันเพราะว่า
9เต็ม 10
มึงซื้อตัวแพงขนาดเนี้ยมึงต้องหวังอะไรกับตัวผู้เล่นอย่างสมมติอย่างนัดหน้า
ใช่
นัดอีซักนัดแรกที่ลงคิดว่ายิงได้ไหม
ฮะ
คิดว่ายิงได้ไหม
เขาต้องยิงได้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่าจะปั้นเพื่อนเรียกความมั่นใจ
ถูกเพราะว่าเขาไม่เล่นเกมทาง
อ่า
pre-season ไม่เล่นซ้อมเดี่ยวตลอด
ใช่
ใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าเล่นไปขาอ่อนเหมือนนิวแคโร2ได้ไหม
ไม่ก็ไม่น่าหรอกแต่ไม่แต่เขาก็โชคดีนะคือมาช่วงเบรกทีมชาติพอดี
อ๋อไปซ้อม
อ่า อ่า
เดี่ยวไปซ้อมเพื่อนก่อน
พอหลังจากนั้นก็มีเวลาซ้อมกับเพื่อนใช
มีแมตช์ฟิตเนสอยู่
่
โอเคอาร์เซนอลนะครับ
Arsenal ก็ ให้สัก B 8
อืม
8 8เต็ม10
อื
อ่า B B บวก
ม
B บวก
อ่า
อืมอืม
เชลซีอ่ะ
เชลซีเนี่ย ให้9เท่าลิเวอร์พูลเลย
อ๋อเพราะว่าเขาเสริมตัวได้ถูกจุดแล้วก็เสริม
อืม
long term ดีใช่ไหม
ใช่ คือเขามองยาว
อืมอืม
อืมแล้วก็พอเสริมมาปุ๊บเล่นเล่นได้ด้วย
อ่า
ใช่
อืม
แต่อย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็
ก็เลยบางทีเล่นไม่ได้
ยังยัง
<laughs> ยังงองแงงองแงอยู่เดี๋ยวก็ดูกันว่า
ยังไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่
เออยังไม่คลิกวิ่งมั่ววิ่งซั่วอยู่กันอยู่แล้วรอเดี๋ยวดูเอเซ่มายกระดับทีมได้ไหมใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสัก3-4เกมหลังจากนี้
จริงๆจริงๆมันมี ทีมที่เสริมกระหน่ำก็มีเหมือนกันนะแมนยูซิตี้ลิเวอร์พูลเดี๋ยวเรามาพูด
อืมมี สเปอร์อีกทีมหนึ่งอืม
สเปอร์อีกมองข้ามไม่ได้เดี๋ยวเรามาเจอ EP 2นี่กันว่า3ทีมที่เหลือที่เรายังไม่ได้พูดเนี้ยเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากแล้วมาเจอกัน
อ่าได้ได้ครับขอบคุณครับ
EP หน้า สวัสดีครับ แล้วขอบคุณสายที่ฟอร์มไนวันนี้สวัสดีครับ
ครับ